โอเคนะครับ ก็สวัสดีนะครับ ช่องหมูต้อขอชิวครับ วันนี้ก็ฉุกเฉินนิดนึงนะ พอดี เออ <laughs> ได้รับพัสดุมาจริงๆพัสดุนี้เนี่ยได้มาหลายวันแล้วนะครับ ได้แต่เมื่อวานแล้ว เรื่องของเรื่องก็คือเอ่อ ไปพูดถูกคอกับน้องคนนึงนะครับ พอดีก็อยู่แบบว่าอยู่วงการบอนสีด้วยกันนี่แหละ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอก พอพูดไปพูดมาถูกคอน้องก็บอกเอ้ยพี่เดี๋ยวผมส่งบอนสีฟรีๆมาให้เลย อ่า ก็นี่ก็ได้มานะครับ ทีนี้ก็ เหมือนเราไม่ได้ดูด้วยว่าเออพัสดุมาวางไว้แล้วแบบเราไม่ได้ดูตรงที่เขาเอาไว้น่ะ ก็เลย ทำให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ครับอันนี้ก็ส่งมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าวันตอนนี้น้องเขาจะเป็นยังไงนะครับ โหพลาดจริงๆเลยนะครับ ต้องขอโทษน้องด้วยนะที่ไม่ได้ใส่ใจในพัสดุ โอเค มาแกะกันเลยนะครับ ก็ เรามาดูข้างในกันเลยนะครับ โอ้เขาห่อมาดีนะเนี่ย โอ้ยทำไม อ๋อเขาบีบมาให้ตกใจหมด เฮ้ยเขา เขาทำดีนะเนี่ยเขาห่อมาดีมากนะครับ เอ้ยโอเคน่ารักจังเลยอ่ะมีสองต้นน้องเขาบอกว่าเป็นต้นอ่าศรีบุรีรัมย์แล้วก็ อ่าเพชรจรัสแสงมานะครับ แล้วก็มาแกะดูแล้วกันนะครับว่า <laughs> ทิ้งไว้ตั้งนานไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นี่รีบทำเนาะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีตอนเช้านะครับ อันนี้คือ เดี๋ยวแกะก็เอาไปเข้าตู้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยจะมาว่ามาพูดถึงรายละเอียดอีกทีแล้วกันว่าเป็นยังไงเนาะ
โอเคนะครับก็น้องก็ยังถือว่าดีเลยนะครับน้องก็ยังโอเคน้องก็ยังแต่ยอดอุตส่าห์แต่ยอดมาให้ใหม่เลยนะคือต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆเลย ศรีบุรีรัมย์ครับต้นนี้
อ่ะโอเคนะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับสองต้นก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ส่งให้เดี๋ยวยังไงรายละเอียดเดี๋ยวผมไปดูอีกทีพรุ่งนี้นะเดี๋ยววันนี้ผมจะเอาน้องเขาเนี่ยอ่า เอาน้องเขาไป เข้าตู้ก่อนละกันนะครับโอเคนะครับเอาไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็จากที่ <laughs> ได้พูดไปเมื่อคืนนะบอกว่าจะมาบอกรายละเอียดในตอนเช้านะครับว่าจากที่น้องเอนะครับน้องเอได้ส่งบอนสีมาให้ผมนะครับนะว่ามีอะไรบ้างนะครับน้องเมื่อคืนก็ฉุกเฉินนิดนึงแหละเพราะว่าเราก็ไปดองไว้ไปรษณีย์ตั้งนานนะครับนะไปลองพัสดุไว้ตั้งนาน มาดูต้นแรกนะฮะต้นนี้เป็น ของน้องเขาว่าเรียกศรีบุรีรัมย์นะครับที่น้องก็ส่งให้ตอนนี้ก็กำลังพักฟื้นอยู่นะครับแต่ไม่ต้องห่วงยังไงก็รอดนะครับอยู่มาอยู่ในมือผมแล้ว แล้วก็อีกต้นหนึ่งก็จะเป็นนี่ อันนี้ก็ฟื้นแล้วนะครับ เรียกว่าเพชรจรัสแสง อ่าเพชรจรัสแสงน้องก็ส่งมาให้นะครับ อ่าโอเค ทีนี้ ผมก็เลยจะส่งอ่าคืนไปให้น้องบ้างนะครับ ในเมื่อน้องส่งมาให้แล้วนะครับ เพราะว่าได้ไปคุยกันถูกคอเนาะก็เลยว่า เออ อย่างนั้นอย่างนี้กันแลกเขาแล้วกันนะไม่ขายก็แลกขายไม่ได้ก็แลกน้องเขาบอกว่าอย่างนี้นะอ่าน้องเป็นคนน่ารักนะครับ น้องเป็นอ่าสไตล์ว่าคล้ายๆผมก็คือ หาเป็นไม้สะสมนะครับ เป็นไม้สะสม คือเราเก็บสะสมเป็นสัดส่วนใหญ่บางคนก็เก็บตัว อ่าตัวเทพตัวอะไรบางที เราไม่ได้ชอบตัวเทพๆเราก็เก็บเอาตัวที่เราชอบนะครับเนาะเราไม่ได้ตามกระแสมากนะครับนะเราดูเพื่อความสวยงาม แต่ถ้า อ่าพอดีมีถ้ามีแบบลูกค้ามาขอซื้อเนี่ยเราก็ขายไปสี่ต้นห้าต้นนะครับนะเราไม่ได้ทำเป็นธุรกิจขนาดนั้น ก็เลยว่าเออโอเค คุยถูกคอคือแลกกัน น้องยังบอกอีกนะว่าเออต่อไปไม่มีอะไรบอกนะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะส่งให้นะครับ เดี๋ยวผม อ่าถ้าใครสนใจก็อ่าเข้าไปดูที่เฟซน้องได้นะครับ เดี๋ยวผมจะอ่าขึ้นรูปขึ้นอะไรให้ว่าน้องเขาก็มีหลายตัวเลยนะครับนะที่เขากำลังผ่าอยู่ก็อย่างอย่างตัวนี้ที่เขาเอามาให้ผมนี่ก็ตัวนี้เนี่ยอย่างเพชรจรัสแสงก็สวยเลยนะครับนะเนี่ยเนี่ย ก็ไปอุดหนุนน้องกันได้นะครับนะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปขึ้นเพจอ่าขึ้น Facebook น้องให้นะก็ลองไปสอบถามดูถ้าใครสนใจอะเนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะคืนน้องไปบ้างอ่า เอาคุยกับน้องแล้วว่าอันนี้น้องยังไม่มีก็สัจธรรมน้องยังได้อันนี้เป็นบอนสีสัจธรรมที่ผมเพิ่งแยกไปนะครับนี่บอนสีสัจธรรม นะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งก็ที่เพิ่งผ่าหัวไปจะเป็นองค์หญิงเตือนตาเตือนใจนะครับเนี่ย เล็กๆ baby baby นี่ก็คิดอยู่ว่าจะส่งให้น้องดีไหม คิดอยู่เนี่ยแต่ก็ลองส่งไปดูเดี๋ยวถ้ามันตายยังไงก็ <laughs> ก็มาแลกกันเปลี่ยนกันใหม่ได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับก็เป็นคลิปอ่าแลกต้นไม้แหละนะครับเนาะแลกต้นบอนสีสวยๆนะครับเนาะคือไม่ได้คิดถึงเงินถึงทองมากมายอะไรนะครับก็คือถ้ามีความสุขกับการเก็บ บอนสีสะสมแล้วก็หาแลกก็ได้นะครับเนาะโอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามให้ช่องหมูต้อขอชิวด้วยนะครับเนาะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ